ประเด็นที่แม่จะแบ่งปันณเวลานี้ให้ตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังจริงๆ ว่าถ้าเราอ่ะ สังเกตอ่ะลูกมะม่วงหรือโดยเฉพาะมะม่วง พอพอเดินผ่านต้นมะม่วงบ่อย ลูกมะม่วงสองลูกเนี่ยนะ เวลามันอยู่ติดกันน่ะ ให้ฝึกสังเกตนะ มันจะมีน้ำเห็นไหมคะ ยางของมะม่วงอะออกมา มันก็จะยิ่งจะทำให้เน่าอะค่ะ เช่นกัน จิตของเราที่ติดอยู่กับโลกสมมุติอะทุกเหตุการณ์อะมันไม่ต่างอะไรกับมะม่วงที่ติดกันเลยนะ เนี่ยมันสุดซึ้งตรงนี้แหละ สื่อ Ubaidhamma ถ้าเรานำมาพิสูจน์เรื่องของเราอะเราจะเห็นทุกโทษภัยของการเอาจิตใจไปมั่วสุมโลกอะ อย่างไร แต่เมื่ออาศัยก็อาศัยเจาะทะลุให้ให้ถึงธรรมแล้วกัน อย่างที่บอกอะเห็นว่ามะม่วงสองใบเนี่ยกินไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน มันมันมันเชื่อมกันซะจนแยกไม่ออกแล้วอะ เน่าคากันเลยอะ เหมือนจิตเราอะที่มาติดเรื่องโลกสมมุติอยู่อะ ยังไงยังไงก็แหงแก่ตายร่วมกันเลยนะจิตกับโลกก็ติดกันอยู่งั้นเหมือนมะม่วงสองลูกเลยอะนะอันนี้เป็นเป็นวิธีที่แม่สอนตัวเองอะบางอย่างต้องสอนแรงๆอะ ต้องต้องแบบกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งบ่อยๆเลยนะเออถ้าเราอ้อยอิงอืดอาดโอเอมก็เป็นอึ่งอ่างอยู่ในในกระแสของของสระอะไปไหนไม่ได้เลยอะเนี่ยอันเนี้ยนี่เลยเป็นเรื่องของเตือนตัวเองตลอดเลยนะค่ะก็แบ่งปันว่าฝึกอะฝึกจริงๆยังไง จากสื่อแล้วมันซึ้งใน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 ผลนะที่มันเกิดเห็นมะม่วงแบบนั้นน่ะ